เพื่อนๆทุกคนกำลังรับชม Amuay Panran เปิดไลฟ์นี้ ไม่แน่ใจว่าจะมีใครมาดูหรือเปล่าแต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวอาหมวยก็จะทำไลฟ์นี้เหมือนคลิปเลย หมายถึงว่าอธิบายคล้ายๆคลิปนะคะ ก็คือสั้นกระชับแล้วก็ ทุกคนได้ยินไหม <laughs> ทุกคนได้ยินไหม เสียงฟ้าร้องจ้า โอเค ไม่เป็นไร เราจะอยู่ด้วยกันนะคะ โอเค เออวันนี้นะคะอาหมวยก็จะมาทำคลิป เขาเรียกว่าทำไลฟ์แล้วก็ทำเป็นคลิปไปด้วยนะคะ ก็คือว่าสำหรับใครที่อยากส่งผลส่งผลไม้ไปต่างจังหวัดใช้ขนส่งไหนดี หรือคิดตังยังไงคะ วิธีแพ็คแพ็คแบบไหนแล้วของที่ได้รับจริงๆ จะเป็นในรูปลักษณะใดผลไม้จะตรงกับผลไม้เขาเรียกว่ามันจะโอเคหรือเปล่า <laughs> โอเค ก็จะมาเจอกันที่ไลฟ์นี้ค่ะ ไลฟ์นี้เป็นน่าจะเป็นไลฟ์แรกนะคะในรอบ หนึ่งปีโอเค ในรอบหนึ่งปีค่ะทุกคน <laughs> ต้องพูดว่าในรอบหนึ่งปีนะคะ ที่อาหมวยจะมาไลฟ์เพราะว่าช่วงนี้ยอมรับเลยว่าทำคลิปแล้วแต่ตัดคลิปไม่ทันค่ะทุกคน <laughs> ตัดคลิปไม่ทันเพราะฉะนั้นอาหมวยก็เลยมาทำคลิปนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะเริ่มต้นกันเลย ส่วนใครที่มีข้อสงสัยอะไรนะคะ ก็ กดที่คอมเมนต์ได้เลยนะว่าจะสงสัยอะไรแบบไหนบ้าง เดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวส่วนตัวของอาหมวยก็จะ ตืดตืดตืด เดี๋ยวส่วนตัวอาหมวยก็จะขออนุญาตกดแชร์แป๊บนึง <laughs> แชร์โพสต์ตัวเองค่ะให้เพื่อนๆทุกคนได้มาดูกันนะคะ ว่าส่งยังไงส่งแบบไหน พอดีว่าทางคลิปของอาหมวยอะค่ะ ก็คือเอ่อเดี๋ยวเราก็จะเริ่มกันเนาะเดี๋ยวขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะคะเออ ภาพชัดไหมทุกคน ภาพชัดใช่ไหม เนาะ เดี๋ยวเราก็จะตอบคำถามนะคะใครที่สงสัยอะไรมาก็จัดป่าเลยโอเค เออส่วนในไลฟ์นี้นะคะหมวยก็หวังว่าเพื่อนๆก็คงจะชอบหรือว่าเดี๋ยวหมวยจะขออนุญาตอธิบายเรื่องราวส่วนตัวนิดนึง <laughs> เรื่องราวส่วนตัวหมายถึงว่ามีบางคนเอ่อหมวยก็ทำคลิปรีวิวนะทุกคนเนาะ ด้วยความที่เราทำคลิปรีวิวอะมันก็จะมีทั้งแบบคนที่แบบดูแล้วแบบโอเคตอบคำถามแล้วก็คนที่แบบนางนี่โมหรือเปล่าโน่นนี่นั่นก็แต่แต่ก็บอกเลยว่าเออไม่ได้โมนะคะ <laughs> ก็คืออาหมวยก็จะรีวิวเรื่องความจริงเนาะมีบางเออไปอ่านเมนต์มา เขาบอกว่าเนี่ยเป็นหน้ามารู้จักส่วนตัวกับพิมรี่พาย ถ้ารู้จักส่วนตัวได้จริงนะอาหมวยจะดีใจมากๆจะดีใจมากๆเลยจ้ะทุกคน โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะคะ ส่วนที่ใครคอมเมนต์อะไรมาก็อ่ะคอมเมนต์ด้วยกันมาได้นะคะ ก็เดี๋ยวหมวยจะเริ่มต้นขึ้นเลย อาหมวยได้สั่งของมานะคะ ก็คือเป็นผลไม้นั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งเป็นผลไม้ที่เออช่วงนี้ฮิตมากแล้วราคาแพงมากๆ ให้ทุกคนเดาว่าเป็นอะไร หนึ่ง สอง สาม ใช่ค่ะ อาหมวยสั่งทุเรียนมาจากจันทบุรี อ่าจะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน อันนี้ก็คือกล่องที่เขาส่งมาแล้วแบบสำเร็จเลย ส่งมาแบบสำเร็จเลยนะคะ ทุกคนก็จะเป็นแบบนี้ อืม อ่ะ ก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่กำลังเริ่มเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ใหม่ๆเลยนะคะ เออ เริ่มง่ายๆเลยนะคะ เริ่มต้นจากหนึ่งค่ะ หาสิ่งที่เราชอบก่อน เพราะหลังจากนั้นเวลาส่งของหรือเวลาคิดตังค์อะค่ะ อาหมวยแนะนำสองวิธี หนึ่ง ให้เราไปดูสมมติว่าเราขายสินค้าพวกเกี่ยวกับ อืม เครื่องสำอาง เครื่องสำอางเนี่ยเราแน่นอนเราต้องเคยสั่งซื้อของอยู่แล้ว เออ เราก็อาจจะเอาราคาการส่งของจากร้านที่เราเคยซื้อมา หรือว่าร้านที่แบบเขาคิดราคายังไงก็เราก็จะดูแบบนั้นนะคะ สิ่งที่หมวยแนะนำได้นะคะ ก็หนึ่ง ก็ดูร้านที่เราเคยซื้อมา สอง เราลองคำนวณค่าเริ่มต้นก่อนก็ได้ เพราะว่าตอนนี้ค่ะในการส่งของแต่ละทีถ้าน้ำหนักไม่ได้เยอะมาก เวลาเราส่งของนะคะทุกคนก็คือจะส่งในราคาที่ถูก แต่ถ้าน้ำหนักเยอะขึ้นไปหรือว่าแบบไหน แล้วก็ลองไปส่งดูก่อนได้ พอรอบรอบต่อไปค่ะ เราก็จะรู้ว่าในการส่งของของเราแต่ละครั้ง หรือว่าน้ำหนักประมาณแค่ เดี๋ยวหมวยเอากล่องให้ดูนะคะ เพราะว่าเอาหมวยส่งของหลายเจ้ามาก ทั้งส่งของทั้งรับของนะคะทุกคน อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อึ๊บ อ่ะ เช่นกล่องนี้ทุกคนก็จะรู้จักนะคะ เช่นกล่องนี้ นี่ กล่องอะไรคะ กล่องอะไรนั่นกล่องอะไร แน่นอนค่ะ กล่องของเคอรี่นั่นเองนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นแบบนี้ หลายคนก็จะมีคำถามก็คอมเมนต์ในไลฟ์นี้ได้ หรือว่าถ้าสงสัยจริงๆไปที่เพจนะคะทุกคน คนติดตาม YouTube อาหมวยอาหมวยก็ว่าก็เยอะอยู่นะ แต่ทำไมเพจนี่แบบ ฉันงงมากเลยอะต่อนะคะ เนี่ยกล่องพวกนี้ค่ะ ถ้าสมมติว่าเราไปซื้อที่เคอรี่ที่ขนที่ขนส่งหรือว่าเป็นที่ไปรษณีย์ถามว่าซื้อเขามีขายไหมคะ ทุกคนขนส่งทุกที่มีขายทุกที่ค่ะ มีขายทุกที่ เพราะฉะนั้นไว้วางใจสบายใจได้เลยว่า อืม มีเขาเรียกว่ามีของมีกล่องให้ขาย อ่าแต่ถ้าสมมติว่าใครอยากที่ โอ้อยากได้เป็นเขาเรียกว่าราคา อ่าอยากได้เป็นที่ส่งของถูกๆอะค่ะ จะทำไงดีคะอ่ะถ้าเป็นที่ส่งของถูกๆก็ได้เหมือนกันละอาหมวยแนะนำก็คือ หนึ่ง คุณอาจจะซื้อใน Lazada หรือว่า Shopee นะคะ เขาจะมีโปรร้านที่แบบลดแข่งกันหนักมากอันนี้ก็ไปซื้อได้ในกรณีที่เราใช้กล่องส่งอ่าแต่อีกมีกรณีหนึ่ง ต้องอธิบายไปทีละขั้นนะคะไลฟ์นี้ก็เป็นเหมือน YouTube เลยเนาะอ่ะโอเค เป็นเหมือนคลิปเลย อ่ะถ้าเป็นแบบนี้ อุ้ยซื้อที่ไหนคะอาหมวยอยากได้จังเลย ทุกคนอาหมวยซื้อใน Shopee ร้านไหนก็ได้ไปเลือกเลย เขาจะมีโปรโมชั่นที่แตกต่างกันมากส่วนขนาดนะคะหมวยก็เลือกขนาดที่เล็กที่สุด เล็กที่สุดยังไงคะ แต่ละร้านมันไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคนมันจะมีขนาดใช่ไหม ขนาดเขาจะเรียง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 กันมาเลย อ่า เราไปดูที่ขนาดเล็กที่สุดหรือว่าเป็นราคาโปรเช่นแบบว่า อ่าส่ง สี่สิบสี่ ถุงราคา สี่สิบสี่ บาท อ่าถุงละ หนึ่ง บาทอย่างเงี้ยอาหมวยซื้อแบบนั้นมาเลยค่ะ จริงอาหมวยซื้อแบบนั้นมาเลย แล้วก็ลองซื้อมาสักแพ็คสองแพ็คหรือว่าวัดขนาดดูนะคะ จริงๆก็อยากวัดให้แหละ <laughs> แต่ไม่เป็นไร โอเค ก็จะมีถุงประมาณนี้ และถ้าเป็นถุงแบบเอ่อของเคอรี่ส่งของไปรษณีย์ได้ไหมคะส่งถุงไปรษณีย์ส่งของเอ่อแฟลชได้ไหมหรือว่าส่งได้ไหม ทุกคน ทุกคนคะไม่ว่าจะเป็นซองของพัสดุอะไร ส่งได้หมดทุกขนส่งค่ะ อืม ง่ายเนาะ ส่งได้หมดเลยสบายใจได้ ไม่ต้องกลัวผิดไม่ต้องกลัวถูกนะคะ นี่เลยจะเป็นแบบนี้อาหมวยมีซองเขาเรียกว่ามีเอ่อส่วนใหญ่อาหมวยขายเป็นเสื้อผ้านะคะ เพราะฉะนั้นอาหมวยก็เลยมีซองใส่ผ้าแบบเนี้ยเยอะมาก เดี๋ยวให้ดูซองของ เจ แอนด์ ที อาหมวยก็จะไปสมัครเขาเรียกว่าสมัครสมาชิกเกือบทุกเขาเรียกว่าอะไรเกือบทุกที่แล้วนะคะทุกคนอาหมวยสมัครสมาชิกเกือบทุกที่แล้วนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นซองของ เจ แอนด์ ที ค่ะ เขาจะให้มาฟรีเลย เขาก็จะมีจำนวนจำกัดว่าเออวันละสองซองสำหรับสมาชิกเท่านี้เท่านี้อะไรอย่างนี้ อ่ะ นี่นะคะ บางเจ้าเจ้าไหนส่งเยอะๆก็ไปขอที่สาขาใกล้บ้านเราก็ได้ เพราะว่าทำไมถึงต้องเป็นสาขาใกล้บ้านคะ อะไรก็ได้หรือเอ่อคนส่งอันไหนก็ได้ที่อยู่ใกล้บ้านเราค่ะ เราสามารถดีลให้เขามารับของที่เราได้เลย โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเรื่องค่าขนส่งเอ่อค่าขนส่งหมายถึงว่าค่าที่เขามารับเนี่ยอาจจะมีค่ารถค่าน้ำมันอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเราสามารถที่จะส่งได้เลยโดยที่เราแบบจ่ายแค่ค่าส่งของแค่นั้นนะคะ ส่วนในตัวชั่งน้ำหนัก เอาถ้าเขามารับแล้วจะชั่งน้ำหนักไง ร้านเขามารับสมมุติว่าสาขาใกล้บ้านเราเขามารับของเราปุ๊บทำไงต่อคะ เขามารับของเราปุ๊บเขาก็จะเอาไปชั่งที่ที่บ้านเขาเลย แล้วเขาจะรวมยอดมาที่ไลน์นะคะ เพราะฉะนั้นอาหมวยก็เลยอยากแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนได้ให้เพื่อนๆทุกคนได้รู้ว่า เออ มันมีขนส่ง ที่อันไหนที่ใกล้บ้านเราที่สุดก็ไปเจ้านั้นนะคะทุกคน ตอนนี้แป๊บนึงนะคะ น้ำหกอ่ะโอเคไม่เป็นไร ต่อนะคะ เราก็จะแลกไลน์แลกไลน์กับร้านเขาได้เลยนะคะ ร้านไหนใกล้ๆเขาบริการยินดีเต็มที่มากๆ อืมนี่ นี่คือซองพัสดุที่เล็กที่สุดของ เจ แอนด์ ที นะคะ ได้มาก็ได้มาฟรี ขอบคุณนะคะ โอเค ต่อไปนะคะทุกคน มา ทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าว่าส่งผลไม้ส่งผลไม้ได้ยังไง อันนี้คือของที่อมวยได้มานะคะ นี่ค่ะทุกคน อันนี้คือของที่อมวยได้มา เดี๋ยวจะขยับให้ดูนะ โอเค นี่ค่ะ อันนี้ก็คืออมวยสั่งมานะคะ กล่องแบบนี้อมวย เนี่ยมันจะเป็น เขาก็จะเขียนว่ากล่องสำหรับบรรจุใส่ผลไม้ ก็จะมีขนาดให้ดูนะคะทุกคน ก็จะเป็นขนาดประมาณนี้ แล้วก็หัวบนนะคะ หัวบน อ่ะ น่าจะเป็นฝั่งเนี้ยของเพื่อนๆ <laughs> เนาะ ใช่ไหม เออใช่ หัวตรงเนี้ยทุกคนให้เขียนชื่อที่อยู่ของเรา หรือว่าเบอร์ติดต่อนะคะ ชื่อที่อยู่เบอร์ติดต่อเขียนไว้ ส่วนผู้ส่งเราเขียนตรงนี้ค่ะ อ่า แล้วเขาจะรู้ แล้วทางเขาเรียกว่าขนส่งเขาจะรู้ว่าต้องส่งที่ไหนส่งกับใครนะคะ แต่แนะนำว่าให้ทุกคนเขียนชื่อที่อยู่ให้ชัดเจน เดี๋ยวหมวยเริ่มแกะกันเลยนะคะ เพราะว่าเพิ่งได้มา ตื่นเต้นมากๆฮะ โอเค ไป เราเริ่มกันนะคะ อ่า ฮึบส่วนระหว่างนี้หมวยขออธิบายส่วนตัวของหมวยก่อนนะคะ อาหมวยเป็นเขาเรียกว่านักการตลาดนะคะ ออนไลน์ หมายถึงว่า อาหมวยไม่ได้ทำงานเครือข่ายนะ หมวยทำงาน อ่า บริษัทนะคะ ที่เป็นเหมือนแบบมีเครื่องมือที่ช่วยในการตลาดของหลายๆที่ อ่า ลูกค้าหลายๆธุรกิจ อืม พูดโดยรวมๆ หลายๆธุรกิจ หมายถึงว่า สมมติว่าคุณจะยิงแอดก็ติดต่อเรามาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อือฮึ เอาหมวยเป็นแบบนั้น แล้วก็บวกกับเป็นแม่ค้าออนไลน์ ก็เลยพอที่จะ เอ่อ มีความรู้ในเรื่องของการส่งของนะคะ แล้วก็มีความรู้ในเรื่องของการส่งของก็ดี หรือว่าความรู้ทริคเล็กๆน้อยๆที่จะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้รู้กัน อ่า นะคะ ทุกคนเข้าใจตรงกัน เอาไว้ก็จะพูดพยายามพูดให้กับทุกๆคลิปนะคะ แต่ตอนนี้ได้ของมาแล้วจ้า อ่ะ ดูวิธีการแพ็คของของร้านนี้นะคะ จ่ายไป สี่ร้อยสี่สิบห้า บาทนะคะ ซึ่งของอาหมวยที่ไหนนั่นก็คือ ตื่นเต้นมากแม่ เลิศเลยจ้า ทุเรียนค่ะทุกคน ได้ทุเรียน ตอนนี้คือดมกลิ่นนะคะ นี่ได้ทุเรียนมา โอเค อุ้ยถ้าส่งของเป็นเอ่อเกี่ยวกับผลไม้นี่มันจะแพงไหมคะ เท่าที่อาหมวยทราบนะคะ และเอ่อที่สังเกตมาเนี่ย เช่นเจ้านี้ค่าส่งเขาคิดค่าส่งหนึ่งร้อยบาทนะคะ แต่แต่ว่าในการส่งในตัวของไปรษณีย์อันนี้ใช้ไปรษณีย์ไทยนะคะ ส่งนะคะ ก็คือห้าสิบบาท อาจจะบวกค่าน้ำมันไปด้วย หรือว่าเขาเรียกว่าค่ากล่องค่าแพ็คไปด้วยนะคะ ก็เป็นการบวกเผื่อ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ บวกเงินบวกเผื่อก็ได้สักประมาณสิบบาท ยี่สิบบาท หรือว่าแล้วแต่น้ำหนัก แต่ถ้าเป็นแบบเนี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะ อาหมวยก็จะมาเช็คสภาพนะคะว่าเอ้ยมันเป็นยังไง เฮ้ยถ้ามันอร่อยจริง เดี๋ยวหมวยแนะนำร้านนี้อยู่จันทบุรีนะคะ เป็นหมอนทอง น่าจะก้านยาวนะ ถ้าจำไม่ผิด โอเค โอ้โห อ่ะ เอานี้มา นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมานี่ ให้ทุกคนได้เห็น เดี๋ยวจะแกะนะคะ ตื่นเต้นมากเธอ ตอนแรกฉันต้องเคาะก่อนใช่ไหม เคาะแหละ เคาะยังไงเนาะ อืม อืม รู้สึกเหมือน เท่าที่รู้สึกนะคะ เหมือนว่า เหมือนเราจะได้กินไง เดี๋ยวแต่ก่อนอื่นเราลองแกะดูเนื้อข้างในก่อนนะคะ อันนี้ด้วยความที่กลัวโควิดก็เลยไม่กล้าไปตลาด บวกกับไม่รู้ว่าของตลาดมันจะดีจริงหรือเปล่าไง โดนแกงมาหลายเจ้ามากจ้า แล้วหมวยเป็นคนที่ย้ายที่อยู่บ่อยมากจ้า ก็เลยแบบหาเจ้าประจำจริงๆไม่ค่อยเจอนะคะ แกะทุเรียนทุกคนก็คือจะแกะ หมวยจะแกะประมาณเขาเรียกว่าสามแฉ่ง อ่า สามแฉ่งนะคะ สามแฉ่ง หุย เดี๋ยวนะ ใจเย็นๆ อ่ะ ส่วนใครที่มีคำถามอะไรนะคะ เกี่ยวกับเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ ก็ถามหมวยได้เลยนะคะ หมวยยินดีมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกคนเลย ถือว่าเรามาแลกเปลี่ยนความรู้กัน เพราะว่าส่วนตัวงานหลักของอาหมวย อาหมวยจะทำเป็นงานเป็นแบบเหมือนแนะนำการตลาดออนไลน์ว่า เอ้ย ธุรกิจเครื่องสำอาง อ่า เหมาะทำการตลาดแบบนี้ดีไหมคะ หรือว่าลูกค้าอยากยิงแอดแบบนี้แบบนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเป็นเอเจนซี่อะทุกคน you know agency แกะทุเรียนมาแล้วจ้า อ่ะ มาแล้วนะจ๊ะ แข็งกึกเลย น่าจะเอาไว้ประมาณเท่าไหร่อ่ะ น้องแข็งมากๆเลย น่าจะเอาไว้ประมาณสัก สองสามวันนะคะทุกคน <laughs> ทุเรียนเรียบร้อย ยังไม่ได้กิน เราต้องเอาเราบ่มอีกสักประมาณ สามถึงห้าวัน ประมาณนี้ เราก็เก็บในกล่องก่อนนะคะ ถ้าถามว่านอกจากทุเรียนแล้วส่งเป็นผลไม้อื่นได้ไหมอ่ะทุกคนตอบเลยค่ะ ส่งได้ อืม ส่งได้ค่ะ วันก่อนก็เพิ่งได้รับมะม่วงมา <laughs> วันก่อนเพิ่งได้รับมะม่วงมานะคะ เออ มันก็ส่งได้ แต่ก็เหมือนแบบเราเผื่อระยะเวลาการส่งด้วย เผื่อแบบ เอ่อ ถ้าเราจะส่งอะไรก็ส่งในตอนที่มันแบบยังดิบหรือว่ายังไม่ได้ยังดิบอยู่อ่ะ มันก็จะดีสำหรับคนกิน เพราะว่ากว่าคนส่งจะมาถึงเรา กว่าเราจะได้รับของอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน อืม ประมาณนี้ อ่ะ ใครมีคำถามอะไรไหมคะ คนดูค่ะ <laughs> ใครมีคำถามอะไรหรือเปล่า คอมเมนต์มาได้นะคะ เออ เดี๋ยวหมวยจะลองคอมเมนต์ซิ คอมเมนต์จะขึ้นไหม ไม่รู้ว่าจะหมายถึงว่า โอเค คอมเมนต์ขึ้น อ่ะ ใครที่สงสัยอะไรเกี่ยวกับในเรื่องของออนไลน์ ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ หมวยก็ยินดีตอบคำถามให้กับเพื่อนๆทุกคนเลย แต่ถ้าสมมติว่ามาดูย้อนหลังอะค่ะ แต่ว่าอยากลองถามดูก็ถามอาหมวยในเพจนะคะทุกคน กรุณาขอบพระคุณคนที่ติดตามเพจทุกๆคน ต้องพูดว่าติดตามเพจทุกๆคนนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้ถ้าสมมติว่าอาหมวยทำคลิปไม่ทัน ตัดคลิปไม่ทัน เดี๋ยวหมวยก็จะมาไลฟ์นะคะ ตอบคำถามพร้อมกับเหมือนทำคลิปเลยให้กับทุกๆคนได้รู้ว่า เออ ส่งของทำของยังไง หรือเป็นคลิปอื่นๆ อาหมวยอยากทำคลิปอื่นๆ ให้แบบเหมือนเป็น YouTube นี้เป็นเหมือนชีวิตของหมวยอันนึงว่า เออ วันนี้อาหมวยได้เรียนรู้ไปแบบสมมติ วันนี้หมวยได้ร้องเพลงทุกคน วันนี้หมวยได้ไปเรียนรู้การตลาดของ ไลน์ มาของ YouTube ของ Facebook ของ Google มา มันเป็นแบบนี้แบบนี้ทุกคน ทุกคนเห็นเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมาเมาส์กันในไลฟ์นี้หรือในเพจนะคะ ทุกคน เพจอาหมวยพันล้านนั่นเอง วันนี้ <coughs> วันนี้อาหมวยขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าอะไรหน้าอาหมวยจะไปทำอะไรนั้น อย่าลืมกดติดตามกันด้วย ขอบคุณที่กดติดตามกด support แล้วก็เมตตาให้อาหมวย <laughs> ได้เขาเรียกว่าเมตตา เมตตาในเรื่องของการกด subscribe ให้กันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะทุกคน อะ <laughs> เดี๋ยว อ่ะอ่ะอ่ะมีคนเม้นมา ฉันกำลังจะกด อื้อหือ <gasps> ใจเย็นๆนะคะ เหมือนไฟมันตก ไฟตก ไฟมันตก เหมือนฝนตกนะคะ อ่ะ มีคนถามมา อ้าว มีคนถาม เอาหมวยก้อนนี้ได้ มันเป็นอะไรอ่ะ ถามว่าขาย โอเค ตอบมิ้นนะ ขายเครื่องสำอาง ค่าส่งคิดกันยังไงคะพี่หมวย พอดีอยากจะลองขายเครื่องสำอาง แต่ไม่รู้วิธีคิดค่าส่งค่ะ ใช้คนส่งเคอรี่ เลิศ อ่ะ เลิศหมายถึงว่า ใช้ เขาเรียกว่าถามคำถามแบบครบว่าไม่ต้องถามต่อเลย โอเค ง่ายๆค่ะ ถ้าสมมติขายเครื่องสำอาง ตอนนี้กำลังยกตัวอย่างให้ทุกคนเห็นชัด โอเค ถ้าเราขายเครื่องสำอาง แนะนำเริ่มต้นเราขายเป็นเครื่องสำอางที่ อ่า มันมีน้ำหนักมากไหม เช่นสมมติครีมโลชั่นหรือว่ากันเนี้ย ถ้ามันมีน้ำหนักมากๆนะคะ ก็จะแนะนำเริ่มคิดค่าขนส่งเลยก็คือ ห้าสิบบาท ชิ้นต่อไปสมมติ ชิ้นต่อไปคิดยังไงคะ คิดไม่ออก อ่ะ ค่าขนส่งนี้ ค่าขนส่งเนี่ย สมมติเราใช้ของเคอรี่นะ อ่ะ สมมติใช้ของเคอรี่ ค่าขนส่งหนึ่งชิ้น ห้าสิบบาท ชิ้นต่อไปสมมติลูกค้าเอา สองสาม ชิ้น ชิ้นต่อไปสมมติเช่นนี้ บวก ห้า บาท รวมค่าขนส่งจาก ห้าสิบ บาท บวก ห้า บาท เป็น ห้าสิบห้า บาท เป็นต้นนะคะ ในค่าขนส่งเนี่ย แนะนำนะ มีแม่ค้าหลายคนที่ตกม้าตายในเรื่องค่าขนส่งแล้ว เขาเรียกว่า เอ่อ จะพูดไงดีอะ ให้มันดูทุกคนเข้าใจ แม่ค้าหลายคนเขาเรียกว่าตกมาตายเพราะว่าคิดแค่ค่าขนส่ง ไม่ได้คิดค่าของ ไม่ได้คิดค่าแพ็ค หรือค่าแพ็คก็คือหมายถึงตัวพวก เอ่อ สติกเกอร์พวกนี้ค่ะ ที่เป็นแบบสมมติว่าเราซื้อมาเอง พวกสติกเกอร์แบบเนี้ย เราซื้อมาเองใช่ไหม อืม มันก็เป็นต้นทุนของเรา อันนี้เราต้องนับต้นทุนด้วยนะ ไม่ใช่ว่าหนูรวยค่ะ หนูใจดีคิดแค่ค่าส่งพอ อันนั้นก็ถามว่าได้ไหม ได้ แต่ว่าเราก็ต้องพยายามนะคะ พยายามทำให้ เอ่อ หนึ่ง ค่าส่งไม่ได้แพงมาก สอง เอ่อ เขาเรียกว่าลูกค้าโอเคกับในเรื่องค่าขนส่งนั่นเอง สมมติว่าสินค้าของเราราคา หนึ่งร้อย บาท เราดูน้ำหนักแล้ว เอ๊ะ หนูจะเริ่มจากไหนดีคะ ใช้ของเคอรี่ด้วย สิ่งที่อาหมวยจะแนะนำก็คือ หนึ่ง เราต้องดูก่อนว่าเคอรี่ที่เราจะส่งเนี่ย มันเป็นสาขาใหญ่ไหม หรือว่าเป็นสาขารอง เอ๊ะ สาขาใหญ่ สาขารอง แยกกันยังไง สาขาใหญ่ สาขารอง คือสาขาใหญ่จะเป็นสาขาหลักๆที่ค่าขนส่งเขาจะถูกมากๆ อืม เขาจะถูก ส่วนคนหลายคนเขาก็บ่นว่า เอ๊ะ ทำไมค่าขนส่งเจ้า เอ่อ ส่งของที่นี่ทำไมแพงจังเลย ก็ถ้ามันแพงอะค่ะ เขาจะเป็นเหมือนเขาเรียกว่า เเอ่อ ไม่ใช่เจ้า ไม่ใช่สาขาหลักในการรับสินค้า ค่าขนส่งก็เลยจะแพง อืม หลายคนก็อาจจะบ่นกันนะคะ ก็จะเป็นค่าขนส่งเริ่มต้นถ้าเป็นเคอรี่นะคะ ที่หมออยากแนะนำเลยก่อนก็คือว่าแนะนำก็คือเริ่มต้นที่ประมาณ สี่สิบห้า บาทก็ได้อยู่ที่ของที่ว่าเราใช้ว่าเราส่งอะไร ถ้าเป็นพวก gift shop อย่างเงี้ย ค่าขนส่งก็จะถูกลงค่ะ อาจจะเริ่มต้นแค่ สี่สิบ บาทก็ได้เหมือนกัน เพราะว่า หนึ่ง เราต้องเผื่อค่ากล่องด้วยนะ ค่ากล่องพวกนี้ไม่ใช่ ไม่ต้อง ไม่ถ้าจำเป็นที่สุดในแม่ค้าออนไลน์ แนะนำซื้อเป็นของซื้อเป็นราคาส่งใน Lazada หรือ Shopee ก็ได้ ไปดูเลยร้านไหนก็ได้ จริงๆนะ อืม ไปดูร้านไหนก็ได้ ไปดูว่า เออ ขนาดกล่องเท่าไหร่ แล้วก็ลองมาวัดดู ใช้ไม้บรรทัดแล้วนี่แหละ วัดเลยว่าขนาดกล่องเขาประมาณเท่าไหร่ โอเค สมมติใส่สินค้านี่ของเราได้ไหม อ่ะ ถ้ามันใส่ได้ เราก็ซื้อของเขามานะคะ เริ่มต้นก็ไม่ต้องซื้อมาเยอะ ซื้อมาทีละน้อยก่อนว่า ร้านนี้เขาส่งของยังไง อ่า ลักษณะกล่องหรือสินค้าที่เขาส่งมาให้เรามันโอเคไหม ถ้ามันโอเคเราก็ซื้อร้านนี้ต่อเรื่อยๆ เริ่มต้นอย่าลงทุนอะไรเยอะ ในเรื่องของอะไรก็ตามที่เป็นค่าขนส่งนะคะ ก็เราลองเรียนรู้ว่า เฮ้ย เราส่งของยังไง อ่ะ ส่วนใครที่ยังมีคำถามรีบถามนะ เออ เอาหมวยเปิดให้ทุกคนมาถามนะคะ ขอบคุณค่ะ love love ขอบคุณเหมือนกัน ขอบคุณเหมือนกันนะคะ ที่มาถาม เออ ดีมากๆเลย ก็ถ้าอยากได้ค่าขนส่งถูกๆนะคะ ค่าขนส่งถูกหน่อย ตัวเคอรี่เนี่ย ปกติอาหมวยไม่ค่อยส่งเคอรี่ <laughs> เพราะว่าตอนเนี้ยย้ายมาแล้ว เป็นคนย้ายที่บ่อย ย้ายที่บ่อย แล้วก็เลยสมัคร เขาเรียกว่าสมัครสมาชิกหลายที่ ไม่ว่าจะเป็นเคอรี่ มีบัญชีค่ะ เอ่อ ไปรษณีย์ Flash เจ เอ็น ที นะคะ เหลือ เหลือเขาเรียกว่าขนส่งอีกหลายที่ <laughs> เดี๋ยวว่างๆก็จะมาทำคลิปให้ ให้ทุกๆคนได้ดูด้วยกันเนาะ อ่ะ ถ้าอยากลองขายอะไรก็หรืออยากปรึกษาเรื่องไหนทักมาที่เพจนะคะ แนะนำทักมาที่เพจ ไปที่เพจ กดติดตามกันเพจด้วย เออ อ่ะ มีคำถามอะไรอีกไหม แบบ โอ้ยอยากรู้จังเลยว่าเริ่มต้นแบบยังไงดีอะคะ อะไรอย่างเงี้ย ก็ถามได้นะคะ พอดีว่าหมวยทำคลิปไปแล้ว ทำเป็นคอลเลกชันไว้ว่าสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์มือใหม่ หรืออยากเริ่มต้นขายของออนไลน์ เขาจะเริ่มต้นยังไง เขาจะเริ่มเอาของสินค้าแบบไหนมาอะไรเงี้ย เอาหมวยทำคลิปละ แต่ยังไม่ได้ตัดจ้า พอดีทำคนเดียว <laughs> เอาหมวยทำคลิปคนเดียว ตั้งกล้องคนเดียว ทำเองคนเดียว แล้วก็ตัดคนเดียวค่ะ เออ ก็เลยแบบ เนาะ อินดี้นิดนึงช้านิดนึงนะคะ โอเค ส่วนใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ก็สู้ๆ ในช่วงนี้ก็ ขยันโพสต์ หรือ แนะนำขายใน Shopee อันนี้ก็ลองแล้วเหมือนกัน แล้วมันก็แบบ แล้วมันก็แบบขายได้จริงทุกคน แล้วมันแบบ เออ ดีจังเลย โดยที่เราแบบ ถามว่าโพสต์ใน Facebook ได้ไหม ก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าสมมติว่าขายใน Shopee อันนี้ก็ขายได้ อืม ไปลองดูนะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางอะไรก็ตามลองไปขายดูนะคะ ใน Shopee อ่า ส่วนรูปภาพอะไร ก็เป็นทริคเล็กๆเนาะ อันนี้คือแถมให้ เออ เป็นคนชอบแถม <laughs> เป็นแม่ค้าก็แม่ค้าชอบแถม คือเป็นคน อ่า เขาเรียกว่า ถ้าสมมติว่าเราขายของใน Shopee หรือใน Facebook แล้วรูปเราอะ สมมติเราขายลิปสติก แท่งหนึ่ง เจ้าอื่นก็ขายเหมือนกัน แต่ว่าเป็นรูปเดียวกับเราเลยใช่ไหม แนะนำแล้วก็ลองไปดูรูปเจ้าอื่นค่ะ ว่าเขาถ่ายรูปยังไง หรือสมมติว่าถ้าเรามีตัวแทน เขาจะมีกลุ่มตัวแทนใช่ไหม เขาก็จะมีรูปให้เรา เราก็ใช้ได้เหมือนกัน หรือว่าเราก็จะถ่ายรูปในรูปแบบลักษณะของเราเอง ลองดูร้านที่เขาขายดีๆนะคะ ว่า เอ้ย เขาใช้วิธีการยังไง แล้วก็ เอ่อ ใช้แบบไหนในการคุยกับลูกค้า หรือว่าการประหยัดต้นทุนในการส่งของ เขามีนะ คนที่ส่งของบ่อยๆนะคะ หรือว่าเป็นแม่ค้าออนไลน์อย่างเราเนี่ย เขาก็จะมีสมัครสมาชิกในเรื่องของขนส่งแต่ละที่ เราก็จะได้ค่าขนส่งที่เป็นราคาประหยัดลง อืม แล้วก็ทางร้านหรือว่า เออ เขาเรียกว่าทางร้านแหละ ทางร้านก็จะบริการเราดีขึ้นนั่นเองนะจ๊ะ อันนี้ก็ลองไปหาเช็คกันดู ประมาณนี้ค่ะ โอเค สำหรับไลฟ์นี้ขอบพระคุณ ขอบคุณทุกคนมากๆ มี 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 มีใครสงสัยหรืออยาก อยากถามอะไรอีกไหม เออ พูดตลอดเลยนะ เพราะว่าอยากชวนทุกคนให้มาลองคุยกันนะคะ อาหมวยก็ไม่ได้กัด <laughs> คุยได้ แต่ว่าถ้าเป็นในแชทอะ ก็จะตอบแชทลำบากหน่อยนะคะ เพราะว่ามีหลายคนทักมา อาหมวยไม่ใช่พนักงานเคอรี่ ไม่ใช่พนักงานแฟลช อาหมวยเป็นแม่ค้าออนไลน์คนคนหนึ่ง เพิ่มเติมเลยก็คืออาหมวยเป็น เขาเรียกว่าเจ้าหน้าที่แนะนำการตลาดให้แก่แต่ละธุรกิจไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์ อาหมวยก็เลยมีความเข้าใจหรือว่าเขาเรียกว่าซึมซับในเรื่องของการตลาดอะออนไลน์อะหรือว่าออฟไลน์อะก็ถือว่าไม่ได้เก่งมาก แต่ก็คือซึมซับทุกวันนะคะ ด้วยความที่ทำงานด้วยทุกวัน every day เออ เจ็ดวันเลย เออ เขาเรียกว่าทำงานจันทร์ถึงศุกร์ เสาร์อาทิตย์ อันเนี้ยก็จะเป็นแม่ค้า ก็เลยแบบมาแบ่งปันนะคะ เอ่อ ข้อมูลอันไหนหรือว่าคำพูดไหนที่อาหมวยพูดผิดพลาดไปก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ วันนี้อาหมวยขอตัวลาไปก่อนเจอกันไลฟ์หน้า ไลฟ์หน้าหมวยจะมาทำอะไรหรือว่าคลิปหน้าหมวยจะมาทำอะไรอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เฮงๆนะทุกคน